PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ น่าจับตามองมากครับ คือศักยภาพของเทคโนโลยี RNA editing โดยเฉพาะในวงการยาและการแพทย์นี่แหละครับ
ค่ะ
จากข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องในแลบแล้วนะครับ
ใช่ค่ะกำลังจะใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนกำลังจะถูกพัฒนามาใช้รักษาโรคจริง ๆ จังๆ แล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือทุกอย่างต้องเชื่อมกับมาตรฐาน GMP ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าพอนำนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าง RNA editing มาใช้กับคนเนี่ย ความปลอดภัยคุณภาพต้องมาก่อนเลย ซึ่ง GMP หรือ Good Manufacturing Practice เนี่ย ก็เป็นเหมือนกรอบสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เรามั่นใจว่ายาที่ได้จากเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้มันได้ผลจริง แล้วก็ปลอดภัยสูงสุดด้วย
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเขาเอาไปใช้อะไรกันบ้าง แล้วมันต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ เข้มงวดขนาดไหน โดยเฉพาะกับ RNA ที่ดูจะท้าทายกว่าเดิม
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่โรคทางพันธุกรรมก่อนเลย ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมาก คือ RNA editing เนี่ย มันยืดหยุ่นกว่าแก้ DNA นะครับ
ใช่ค่ะ จุดเด่นคือตรงนี้เลย
เพราะผลมันไม่ถาวร เหมือนแก้ข้อความชั่วคราว ลดกังวลเรื่อง ผลกระทบระยะยาวแปลกๆ ไปได้เยอะ
อืมหือ
อย่างโรค AAGD ที่ตับสร้างโปรตีนผิดปกตินี่ เขาก็ใช้ RNA editing ไปแก้ที่ mRNA ในเซลล์ตับเลย ให้สร้างโปรตีนที่ถูกแทน
ใช่ค่ะ หลักการคือเข้าไปแก้ที่ตัว mRNA นี่แหละค่ะ เราใช้เอนไซม์ที่มีในเซลล์เราอยู่แล้ว อย่างเช่น ADAR ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเบส A ให้เป็น I ซึ่งเซลล์จะอ่านเหมือนตัว G นะคะ
อ๋อ ครับครับ
หรือ APOBC ที่เปลี่ยน C เป็น U ก็มีเหมือนกัน คือทำให้รหัสพันธุกรรมมันถูกต้อง หรือกระทั่งไปสร้างหรือลบรหัสหยุดเพื่อควบคุมโปรตีนเลย
โห ทำได้ขนาดนั้นเลย
แต่ความไม่ถาวรเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อควรระวัง
คือถ้าหยุดยา mRNA ที่แก้ไปแล้ว มันก็สลายไปเอง
ใช่ค่ะ สลายไปตามธรรมชาติ ก็ปลอดภัยดี แต่อีกมุมคือถ้าเป็นโรคเรื้อรัง ก็อาจจะต้องให้ยาซ้ำ
ครับ เข้าใจเลย ไม่ใช่แค่โรคพันธุกรรมด้วย เห็นว่ามองไปถึงมะเร็งเหมือนกัน
ๆค่ะ มีงานวิจัยเยอะเลยค่ะ
ที่พยายามจะใช้ RNA editing ไปหยุดยีนก่อมะเร็ง หรือ ปลุกยีนต้านมะเร็งให้ทำงาน
หรือแม้แต่ทำให้เซลล์มะเร็งมันตอบสนองกับยาอื่นดีขึ้นก็มีค่ะ
แล้วก็โรคทางระบบประสาทอย่างอัลไซเมอร์ที่การแก้ DNA ในสมองมันดูเสี่ยงมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือก
มีความเป็นไปได้ค่ะ ในการใช้ RNA editing ลดโปรตีนพิษพวกนั้น แต่ความท้าทายสำคัญเลยนะคะ คือทำยังไงให้มันจำเพาะเจาะจง
อ่าใช่ ต้องแก้ให้ถูกที่ถูกเซลล์
ค่ะ เครื่องมืออย่าง CRISPR-Cas13 ก็ถูกพัฒนามาช่วยตรงนี้ เหมือนระบบนำทางให้แม่น ๆ ไปหา mRNA เป้าหมาย เช่น mRNA ของยีนมะเร็ง หรือที่ใช้ลดโปรตีน ApoB ที่เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลสูงอะค่ะ
โห นี่มันเจาะจงมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังรวมถึงการสู้กับเชื้อโรคอย่าง HIV หรือไข้หวัดใหญ่ด้วย อาจจะไปทำลาย RNA ไวรัสตรงๆ เลย
ไอความสามารถในการใช้ mRNA สั่งเซลล์นี่เราเห็นชัดๆ ตอนวัคซีนโควิด -19 เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ วัคซีน mRNA นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการเอาเทคโนโลยี RNA มาใช้แบบวงกว้างมากๆ แล้วมันก็ทำให้เราเห็นความท้าทายในการผลิตสารที่ค่อนข้างเปราะบางอย่าง RNA ในสเกลใหญ่ ๆ ด้วย
ครับ ซึ่งต้องอยู่ใต้มาตรฐาน GMP เข้มๆเลย
เข้มงวดมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น RNA สำหรับวัคซีนหรือ RNA editing ก็ตาม ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือการสังเคราะห์ RNA ให้ได้คุณภาพสูงสม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญมากคือการห่อหุ้มด้วย lipid nanoparticles หรือ LNPs
อ๋อ อนุภาคไขมันนาโนที่เหมือนเป็นยานพา RNA เข้าเซลล์
ถูกต้องค่ะ ทำหน้าที่ปกป้อง RNA แล้วก็นำส่งเข้าเซลล์เป้าหมายให้ได้ดีที่สุด
แสดงว่า GMP สำหรับ RNA นี่มันต้องมีรายละเอียดที่ ต่างจากยาแบบเดิมๆพอสมควรเลยสิครับ โดยเฉพาะเรื่องความคงตัวการนำส่ง
ใช่เลยค่ะ GMP ต้องดูตั้งแต่วัตถุดิบเลย ความบริสุทธิ์ ความสมบูรณ์ของสาย RNA ประสิทธิภาพการห่อหุ้มด้วย LNP ขนาดอนุภาคต้องเท่าๆกัน ความสะอาดปราศจากเชื้อ
ครับ
ไปจนถึงการตรวจสอบกระบวนการผลิตหรือ process validation นะคะ ต้องมั่นใจว่าผลิตกี่ครั้งก็ได้ของเหมือนเดิมเป๊ะ
โห ซึ่งมันท้าทายมากกับโมเลกุลที่ บอบบางอย่าง RNA
ๆ ใช่ค่ะ ต้องเก็บเย็นจัดๆ แล้วก็ต้องมั่นใจว่า LNP พาไปถึงเซลล์เป้าหมายจริง ๆ
ครับ นอกจากยาใหม่ วัคซีนยังมีแนวคิดใช้ RNA editing ปรับปรุงยาชีววัตถุที่มีอยู่แล้วด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เช่น แก้ไข mRNA เพื่อให้ได้โปรตีนที่เป็นยาที่มันอาจจะทำงานได้ดีขึ้น เสถียรขึ้น หรือลดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ไม่ต้องการ
น่าสนใจมาก
แล้วก็ยังรวมถึงการบำบัดด้วยเซลล์แบบ ex vivo ด้วยนะคะ
Ex vivo คือเอาเซลล์ออกมาทำข้างนอก
ใช่ค่ะ เอาเซลล์ผู้ป่วยออกมาอย่าง T เซลล์แล้วใช้ RNA editing ปรับแต่งข้างนอกแลบเลย เช่น ทำให้ CAR T เซลล์มันเก่งขึ้น โจมตีมะเร็งได้ตรงเป้าขึ้น หรือลดผลข้างเคียง แล้วค่อยเพาะเลี้ยงเพิ่มจำนวนใส่กลับให้ผู้ป่วย
อ๋อ แบบนี้ก็ควบคุมการแก้ไขได้แม่นขึ้น ปลอดภัยขึ้นก่อนเอากลับเข้าร่างกาย
ถูกต้องค่ะ ตรวจสอบคุณภาพก่อนได้
สรุปแล้วศักยภาพของ RNA editing นี่มันโหน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่รักษาโรค พัฒนาวัคซีน ปรับปรุงยาเดิม
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญเลยที่จะเอามาใช้จริงได้กว้างๆ อย่างปลอดภัย ก็คือการควบคุมคุณภาพการผลิตด้วย GMP ที่ต้องเข้มงวด แล้วก็ต้องปรับให้เข้ากับความท้าทายของ RNA ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่อาจจะเป็นภาพอนาคตของการแพทย์ที่ ตรงจุดขึ้น ปลอดภัยขึ้น
และประเด็นที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยนะคะ คือในเมื่อธรรมชาติของ RNA editing เนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ชั่วคราว
ครับ ต่างจากแก้ DNA ที่อาจจะถาวรไปเลย
ใช่ค่ะ และไอ้ความชั่วคราวนี้ มันจะส่งผลต่อกลยุทธ์ การรักษาโรคเรื้อรังระยะยาวยังไงบ้าง มันจะเปิดโอกาสใหม่ๆ หรือสร้างความท้าทายอะไรเพิ่มในการออกแบบการรักษา ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงหรือเปล่า